ขอเชิญคุณมานัสนันที่ห้อง 501 ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาบ้างคะ
เจ็บคอไอค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
มีอาการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ จะเป็นใบสั่งยานะคะ เดี๋ยวเชิญคนไข้รอรับยาได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฮะเป็นแค่ไอทำไมได้ยามามากขนาดนี้
ค่ะทำไมล่ะคะ
อืมคุณรู้หรือเปล่าว่าผู้ป่วยคนนี้เขาเป็นแค่ไอเฉยๆนะทำไมคุณจ่ายยามาเยอะแยะสารพัดสารพันแบบนี้อะครับ
แต่ว่าจากอาการของคนไข้
อืมผมว่าไม่ใช่ ไอแค่หนึ่งเดือน
วินิจฉัยมาแล้วนะคะ
นี่ใช่อะไรครับ ผมมีประสบการณ์มามากกว่าสิบยี่สิบปี คุณทำไมคุณไม่เชื่อผมอะครับ
แต่ว่า
ผมรู้ ผมเจอคนไข้ประเภทนี้มามากมายนับไม่ถ้วนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรับยาแก้ไอประขาห้าตัวไปแทนเถอะนะครับ เชื่อผมเถอะ
กินยาแล้วไม่หายสักทีเลยอ่ะ กลับไปกินตั้งนานแล้วไอไออยู่เลย
เออ เอ้ย ยา
คนไข้ทางนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการเอ็กซเรย์ปอดเช็คค่ะเพราะว่าคนไข้ค่อนข้างจะมี
เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย เอาเขาเองเขาไอปกติเฉยๆนะ
อาการ
นี่หมอ ผลมันออกมาว่า ฉันเป็นโรควัณโรคอะ
เอา
ฮะ ก็ตามผลนี่ไง
เอาอะไรเนี่ยคุณปลอมภาพเหรอนะ
ปองภาพอะไรก็ผลจากโรงพยาบาลของคุณเองเนี่ย
เอา
เอ้า นี่คิดว่าแก่แล้วมันสามารถไม่ฟังคนอื่นเลยเหรอ
เอาผมมีประสบการณ์
ผลก็ผลก็ตรวจออกมาหมดแล้ว
ผมมีประสบการณ์ ผมรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครบางคน ฮะ
ใคร
ฮะ หมอท่านนั้นไง
ท่านนั้นถึงเขาจะเด็กกว่าแต่เขาก็ใช่ว่าจะไม่รู้นะเขาก็เรียนมาเหมือนคุณ ถึงคุณจะแก่กว่าแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาตัดสินคนอื่นได้